ทะแดนตอนนี้นะคะกานต์ก็อยู่ที่ร้านอาป๋ากุ้งย่างเกาหลี ระหว่างทางที่เราจะกลับกรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่ามันมีร้านปิ้งย่างร้านเด็ดต้องมานี่เลยค่ะร้านอาป๋าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเขาบอกว่ามันมีเด็ดหลายอย่างมากเมนูเนี่ยเขาเรียกว่าล้นหลามเลยทีเดียวเข้าไปด้านในกันค่ะโอ้ร้านใหญ่มากใหญ่จริงนะไม่ได้ประชดอย่างแรกเน้นๆเลยค่ะเขาบอกว่ากุ้งสดมากยังเป็นๆอยู่เลยมีกุ้งมีปูมีอาหารทะเลที่แบบตามถาดเรียงรายอยู่ให้เราเลือกสรรนอกจากอาหารแล้วนะคะใครที่มากับครอบครัวเนี่ยแล้วมีเด็กๆมาเด็กๆอิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีกิจกรรมนิดหน่อยด้านนู้นเลยปาลูกโป่งเออเขาก็สรรหาเนาะเออบัตรสี่สิบบาทปาได้สี่ครั้งขำๆไประหว่างรอว่างั้นสายเนื้อก็พลาดไม่ได้นะคะเพราะที่นี่เขาก็มีเนื้อให้สำหรับคนทานเนื้อด้วยเหมือนกันแต่ตอนนี้ด้วยที่ว่าการมาเร็วเกินไปฉะนั้นอาหารเขาก็เลยยังตั้งไม่เต็มเดี๋ยวพอเขาตั้งเต็มเดี๋ยวจะมาเก็บภาพให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะโอ้โหสายดองก็มีนะจ๊ะเนื้อเน้นๆน่ะเดี๋ยวเราต้องมาลองโดนอันนี้ค่ะหอยนางรมมีเป็ดย่างอีกสามร้อยสิบเก้าบาทอะไรมันจะดีขนาดนี้ขนมหวานก็จะเป็นลายนี้นะคะน่าทานทุกอย่างเดี๋ยวขอไปนั่งที่โต๊ะแล้วเดี๋ยวตักอาหารมาทานกันค่ะตอนนี้อาหารบนโต๊ะก็พร้อมแล้วนะคะ กานต์ก็ต้องขออนุญาตทานก่อนแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเขาอะจะเป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างหมูกระทะฉะนั้นอันนี้ก็คือสามร้อยสิบเก้าบาทแต่ท่านใดที่ทานอาหารทะเลหรือกุ้งเนี่ยเขาก็บอกว่าจะต้องจ่ายค่าเตาเพิ่มอีกเก้าสิบเก้าบาทซึ่งกุ้งอ่ะเขาไม่ได้คิดเพิ่มนะเขาคิดแค่ค่าเตาเพิ่มแค่เตาละเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็สำคัญสุดๆเลยเขาไม่จำกัดเวลาในราคานี้โคตรคุ้มแล้วว่าใครที่มาแถวนี้ก็ห้ามพลาดที่จะมาร้านอาป๋าหมูกระทะเกาหลีนะคะสำหรับตอนนี้ต้องขอตัวทานก่อนค่ะ อิ่มมาก ดูสภาพความอิ่มหลังจากอิ่มแล้วก็รู้สึกว่า อยากหลับแล้ว